เออสำหรับต้นเงินต้นทองก่อนนิมนต์เจ้าอาวาสลงไปรับข้างล่างเลยเออแล้วทีเดียว อืม สำหรับโยมที่มีต้นเงินก็เอามาถวายเลยนะ เออใครทำต้นเงินมาถวายเลยแล้วก็นับเลยนะรู้ยอดจะได้แจ้ง
อันนี้เราถวายผ้ากฐินนะคะ
นะให้กับผู้ที่มาร่วมบุญวันนี้แหละรับรู้รับทราบนะว่าวัดโคกวันนี้ได้กี่ล้านนะมองดูแล้วก็คงประมาณล้านกว่าบาทนะเออ
ถวายผ้ากฐิน
เพราะว่าล้านที่สองเนี่ยล้านเจ้าอาวาสนะ <laughs> เออ อะไรอย่างเงี้ย เออวางเลยอีแม่วางเลย
บอกไอ้นกไอ้นกแกอย่าหนีขันนะไอ้อย่าหนีบาทนะ
เออ นะเข้าออกให้เป็นระเบียบนะ เออเยอะเยอะยืนเลยยืนเลยอนุญาตอนุญาตอโหสิกรรม เออมันจะได้ไหวขึ้นเนาะ เออแต่ว่าจิตอธิษฐานไว้ให้มันดี เออ
อ่า
สำหรับของขลังอยู่ที่เจ้าอาวาสองค์เดียวนะองค์อื่นไม่ได้แจก อืมองค์อื่นมาร่วมอย่างเดียว
นี่ถวายผ้ากฐินกันนะคะ
เออใบละอันละอันแจกซอยกันนะพุทธนะ มาอย่างเนาะของขังพอดีเนาะ ฮะ โอ้มีกระสุมสุ่มเงินสุ่มทองเต เออสุ่มเงินสุ่มทองเนาะไตรพันวัด
มา มาถือมาถือ
วัดโคกสว่างสามัคคี
เดี๋ยวให้แต่
นะ
เอ้ย
ถ้าอยากได้อุปคุตชนะมารเนี่ยให้ไปที่วัดโบสถ์ชนะมารนะโยมนะวันที่ห้าสี่โมงเย็นนะไตรละพันเช่นเดียวกันนะ
เดี๋ยวไอ้นกแกไปวางก่อน มาถือกล้องไอ้แดง มาถือกล้องไอ้แดงเว้ยไม่ต้องทอดหรอกนี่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 
อืมไม่แพงหรอกนะ
นี่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ให้เราถ่ายก่อน นี่ไม่ได้มาสักเนี้ย
อาโยมที่มาวางผ้าไตรไตรละพันให้ถือธรรมจักรไว้นะโยมนะ ให้ถือธรรมจักรไว้ถ้าหายไม่รับประกัน นะจะมาขออีกไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าหมดนะทำมาจำนวนจำกัด นะพระปลูกเสกก็นะต้องไปปลูกเสกที่วัดโพกลางนู่นนะ
ช้าช้า
ยืนยืนอีแม่ยืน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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เออยืนบ่บ่ต้องก้าวบ่ต้องก้าวพอเขาก้าวพระไปแล้ว
ถ่ายถ่ายแขกถ่ายแขกก็ได้ถ่ายแขก
เออเอาคุณยายพรยืนเลยมับเลย เออ เนี่ยแม่ครัววัดโพกลางเลยนะ เออเอายืนเลย ระวังเครือกล้วยตำหัวนะ เออระวังเครือกล้วยโดนหัวนะ
อืม
เอาตอนนี้ใครจะแจกอะไรแจกเลยโยมของหวานอยู่ข้างศาลาเป็นน้ำเป็นท่าเป็นขนมนมเนยแจกเลย เออจะได้รับพรทีเดียวนะถ้าอยากกินของอร่อยก็โน่นบัวลอยวัดโบสถ์ชนะมารนะโยมนะ
รับผ้าทางนู้นก็ได้อะ
ไม่ได้เอามาเยอะเอามาแปดตะกร้าวันนี้นะ อืมเอาตั้ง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 เอวไม่ยังนะเออ อืมนี่ก็นางรำประจำวัดโพกลางนะ
มาส่งมาส่งมา
สมัยสามสิบปีที่แล้ว
ตะเปียม ตะเปียม ใส่บาตร
ต่ำไว้ต่ำไว้
ไปแต่ตัวไปเอาวัตถุมงคลด้านบนถวายผ้าข้างล่าง
สบายดีเนาะ ธรรมดาละสังขาร เออ
คนเยอะมากเลยค่ะคนเยอะมาก
ก็สะอ่อนสิ้นเพิ่นเนาะเวลาผู้ใส่สิ้นงามๆเนาะ
มาถวายผ้า
จ้าถวายเลยเออหันละ อืม
วางมือได้เลยว่าเป็นอย่างไปรับวัตถุมงคลด้านบน
โอ้ยอย่าหนีอย่าหนีบ้านพี่อย่าไปอยู่ไกลๆบ้านเด้ค่อยเพราะว่าจะ อย่าอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลๆบ้านแดค่อยยานบ้านหาย
ต้นเงินนี่นะเดี๋ยวก็ต้นเงินนะ เรือรู้รอดยอดแล้ว โยมอยู่วัดโบสถ์โยมยืนยืนยืนโยมจ๋า โยมจ๋าลุกขึ้นยืนเลยจ้าอย่าไปนั่งมันซ้ามันจะเพนพระบ่ทัน เออเขากล้าพระไปแล้วล่ะอิเมนาไปแล้ว นะ เป็นนำผู้ใหญ่นะพาเขานั่ง อ่าสำหรับต้นเงินนะใครที่เอาต้นเงินมายกมาประเคนเลยจะได้นับนะให้คณะกรรมการเราไปนับจะได้รู้ยอด นะเพราะว่ามีเวลาจำกัด เอออันนี้มนต์อาจารย์มหาหารกล้ามารับประเคนแทนอ่าโมเจ้า
ป้า ถวายยัง ถวายผ้ายัง
พี่น้องอันนี้อันนี้ก็พี่น้องเจ้าอาวาส
ถวายผ้าแล้วหรือป้า
เจ้าภาพลุกเลยจ้าเจ้าภาพ
ป้าถวายผ้าแล้วหรือ
ยมว่าลุกลุกลุกก่อนลุกไปประเคนเครื่องกฐินก่อน
อันนั้นนั่นกับไอ้นกแน่ถวายผ้าเนี่ย
เออ
นู่นน่ะนู่นน่ะกับไอ้นกนู่นน่ะ ถวาย ลุงอยู่ไหน
เอาบัวลอยมาแจกได้เด้อทางพี่ยังกินบัวลอยวะซะเอาบัวลอยมาให้เจ้าภาพเด้อ
เอา เอาผ้าก่อนเด้ อาจารย์บัวลอยไว้เจ้าภาพเด้ เขายังห่วงบัวลอยอยู่
เออแม่ว่าเอามาแจกทางพี่เด้ขอประทานยังว่าได้บัวลอยวัดโบสถ์ว่าก็ไม่ว่าได้กินเสียใจเด้อเซกพร้อมเด้อหั่นน่ะก็ทอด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 
อันนี้กรรมการค่ะกรรมการ นี่
เออ กินคำหนึ่งได้เป็นเศรษฐีเดี๋ยวกินคำซ่องทึกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพูดแล้ว
ดูสมคิด
อืม
กล้วยบังหน้าหมดเลยกล้วยบังหน้า
ผู้ใดว่าได้กินเสียใจเด้อ
สมคิดนะคะนี่สมคิด
ขันยักกินไล่ๆไปเด้อวันที่ห้าเด้อ
อย่า
บ่เห็นบอกว่าบุญเมื่อไหร่
จะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
วันที่วันที่เท่าไหร่ก็
เหลือกรรมการยังไม่หมดค่ะยังไม่หมด
โอ้ โอ้วันที่ยี่สิบห้าโอ้ใจเดี๋ยวฝากหัวใจไป
ยังค่ะยังยังยังค่ะกำลังต่อรองกันอยู่ค่ะกำลังต่อรองกันอยู่
โอ้พร้อมกันหมดเลยยี่สิบห้ายี่สิบหก อืมอันนี้ก็ออกจากนี่ก็ไปวัดอาจารย์ว่าสุภาพนิดนะ เออไปพร้อมกันไม่เอาเหรอวะ จะนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
มาฝั่งนี้เลยค่ะฝั่งนี้ค่ะ
ถวายกับพระอันนี้พระคนไปครับถวายพระเกศเนาะ ฮะ
เอาเอาไว้สองอัน
ยก
วางไว้วางไว้ตรงนั้นซะ
ถ้างั้นยกมาเลยไปยกมาเลย
เออวางไว้เลยละอันเลย
ไปลูกไปไปมาพี่มาพี่มาพี่
มาถวายตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อ้าววันเศรษฐีเด้อรวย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 
เอาอันละพันเลย
เอาวะ
โอ้อาหารเธอเป็นโต๊ะนะ
พันห้าร้อยได้หมดอ่ะ
สร้างเลย
พันห้าร้อยวางไปเลย เนี่ยท่านอาจารย์ยังรออยู่ค่ะอาจารย์รออยู่ อาจารย์ยังรออยู่ค่ะเนี่ย
เอาประธานมาทางนี้ประธานตามอาตมามาทางนี้ จ้าสาธุอีแม่วันที่ห้าเด้อวันโพดเด้อเจ้านี่เจ้านี่
เดี๋ยวมันจะไปรับวัตถุมงคลข้างบน
เอาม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 า
เนี่ยถวายกับอาจารย์นี่ก็ได้เนี่ยอาจารย์อยู่ข้างล่างเนี่ยอาจารย์รับ
เอาจับพร้อมกันจับพร้อมกันเบิ้ลแล้วก็ประธานเบิ้ลแล้วเนาะ
หรือว่าจะขึ้นบนก็ได้ขึ้นบนก็ได้ลงล่างก็ได้
อีแม่ถวายก่อนถวายก่อน
ขึ้นบนก็ได้
เออ
อยู่ข้างล่างก็ได้อาจารย์เขาอยู่ข้างล่างก็ได้
เอาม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 าลูกมา
เนี่ยที่โต๊ะที่โต๊ะถวายกับอาจารย์ก็ได้นั่น
แม่ป้าเออลูกมา
เดี๋ยวเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยถวาย
บัวลอยวัดโอ้นี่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 บัวลอยเบิ้ลยัง
ข้างบนก็ห่วงบัวลอย
เอาพร้อมแล้วยังพร้อมแล้ว